บินไปญี่ปุ่นตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยเดี๋ยวหกโมงเจ็ดโมงก็ต้องไปสนามบินแล้วแล้วก็เดี๋ยวแบบ ญี่ปุ่นไปมาเก๊ามาเก๊าไปสิงคโปร์สิงคโปร์กลับไปญี่ปุ่นอีกอะไรเงี้ยก็คือแบบเดี๋ยว ช่วงนี้อีเวนต์เยอะมากๆครับ
อันนี้เดินสายไปทำอะไรบ้างคะ
โอ้หลายอย่างมากเลยครับเดี๋ยวอย่างของพรุ่งนี้เนี่ยที่ไปญี่ปุ่นก่อนก็ไปงาน
มาเก๊า
เอ็ม ที วี ครับเป็นงานเหมือนเป็นงานประกาศรางวัลแล้วก็มีไปแบบโชว์แสดงเล่นดนตรีอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวต้องบินไปมาเก๊ามาเก๊าไปงานเป็นงานเหมือนกับงานนิตยสารอะไรงานของ Tatler ก็เหมือนเป็นงานเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะงานสังสรรค์นิตยสารอะไรครับแบบเป็นงานแบบงานสังคมประมาณนั้นแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องไปที่สิงคโปร์ไปร้องเพลงอีกที่งานประกาศรางวัลของตัวคลื่นวิทยุอันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมีอีกงานหนึ่งที่ยังไม่ได้ประกาศแต่ว่าเดี๋ยวต้องบินกลับไปญี่ปุ่นอีกใช่
แสดงว่าคิวงานคือแบบของไบร์ทคือแน่นเลยทั้งอีเวนต์ทั้งบินต่างประเทศ
ครับ โหแน่นมากครับคือช่วงนี้เราซ้อมเอ่อ fan meeting อยู่ด้วยก็จะเป็นแบบช่วงเวลาของการเอ่อซ้อมดนตรีแล้วก็เอ่อทำเพลงอยู่ด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบบินออกต่างประเทศไปอีเวนต์ต่างๆด้วยอะไรเงี้ยก็ทำงานแทบทุกวันเลยครับ
หลายคนเป็นห่วงเรื่องสุขภาพพอไบร์ทแบบพักผ่อนน้อยเออเป็นไงบ้างคะ
ครับ ดีขึ้นครับดีขึ้นจริงๆผมรู้สึกว่า รู้สึกเหมือนตั้งแต่ เอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนผมแบ่งเวลาได้ดีขึ้นมั้งผมมีเวลานอนเยอะขึ้นมีเวลาออกกำลังกายเยอะขึ้นมีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยก็สำหรับคนที่เป็นห่วงก็ขอบคุณมากๆครับแต่ช่วงนี้ก็รู้สึกสุขภาพแข็งแรงขึ้น ครับ
แต่ขนาดบินขนาดนี้ยังมีเวลาพักเหรอไบร์ท
ก็ไงดีอ่ะผมโชคดีมั้งผมแบบทำงานเสร็จผมชอบกลับบ้านเลยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าการได้อยู่บ้านการที่เราได้แบบเออเหมือนได้ตื่นเช้าออกกำลังกายหรือตอนกลางคืนได้นอนดูทีวีอยู่บ้านมันก็เป็นการพักที่แบบเรา happy แล้วอะไรเงี้ย
ช่วงนี้ก็ถือว่าได้พัก มาก
ครับก็เหมือนทำงานเยอะด้วยแต่ก็ช่วงเวลาที่พักก็เพียงพอให้เราเหมือนไม่ได้รู้สึกเหนื่อยจนเกินไปครับ
แต่สุขภาพก็โอเคใช่ไหมไบร์ท
ไม่ได้ตรวจครับ <laughs> เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวต้นปีว่าจะไปตรวจแล้วช่วงนี้ก็พยายามที่จะดูแลตัวเองให้ดีไปตรวจจะได้แบบเหมือนไม่ไม่ช็อกมากอะไรอย่างงี้
อย่างแฟนมีตตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
ครับตอนนี้ก็เอ่ออยู่ในช่วงของการทำโชว์ซ้อมดนตรีเลยครับส่วนเรื่องไอ เอ่อที่เป็นเรื่องของหลังบ้านอะไรเงี้ยก็มีทีมกำลังช่วยดูแลกันอยู่
แล้วอย่างวันเกิดล่ะคะ
ครับ
ใกล้วันเกิดแล้ว
วันเกิดเหรอครับ วันเกิดปีนี้เหมือนน่าจะเป็นปีที่เหมือนต้องทำงานด้วยเพราะว่าผมเล่นคอนเสิร์ตเสร็จ อ่าผมเล่น fan meeting เสร็จวันที่ยี่สิบสี่ไงครับพอดีผมมีที่จะต้องไปเหมือนเป็นคอนเสิร์ตสำหรับเขาดาวแต่ว่าเล่นที่โตเกียวอะไรเงี้ยแล้วนั้นก็ต้องมีการซ้อมเหมือนกันคือเสร็จยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอะไรเงี้ยก็คืออาจจะต้องซ้อมดนตรีเลยเพราะเดี๋ยวต้องบินไปญี่ปุ่นต่อ
อ๋อวันเกิดก็คือไม่ได้อยู่ในเดือนเมืองไทยใช่ไหมคะ
ครับ เออวันเกิดยังอยู่เมืองไทยแต่ว่าต้องอาจจะต้องมีซ้อมดนตรีอะไรเงี้ยแต่อาจจะมีเวลาได้อยู่กับที่บ้านหน่อยแต่ว่าเดี๋ยว หลังวันเกิดก็คือต้องบินไปญี่ปุ่นอีกแล้วครับ
เราให้ของขวัญตัวเอง
เลยจะมี
เราให้ของขวัญตัวเองยังไง
ผมไม่ได้คิดเลยอ่ะยังไม่ได้คิดเรื่องให้ของขวัญตัวเองเลยแต่รู้สึกว่าปีนี้แบบ ก็เป็นปีที่เอ่อซื้ออะไรให้ตัวเองหลายอย่างเหมือนกันก็คิดว่าน่าจะโอเคแล้วครับ
อย่างแฟนๆล่ะคะมีโปรเจกต์ร่วมกับแฟนๆไหมไบร์ท
ครับ อ๋อของปีนี้เหรอครับของของเอ่อตัวแฟนมีตอะไรเงี้ยยังไม่ได้มีเลยครับยังไม่แน่ใจหรือว่าเขาแอบมีกันแล้วผมไม่รู้ก็ไม่รู้นะอะไรเงี้ย
ก็เลยไม่รู้ว่าแฟนๆจัดเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรให้ไบร์ทหรือเปล่า
ครับ ใช่ใช่คิดว่าคิดว่าเอ่อถ้าถ้าเป็นแฟนทำก็คงน่าจะเป็นเซอร์ไพรส์แต่เพราะผมยังไม่เห็นเหมือนกันครับ
มาถามถึงค่ายหน่อยตอนนี้แผนงานขนาดไหนแล้วครับ
ครับเอ่อ เอ่อตอนนี้ก็จะพวกเราก็เหมือนกำลังจะเขาเรียกว่าไงอะ โฟกัสกับการดนตรีเยอะอยู่คือตอนนี้มันมีทั้งเรื่องทำอัลบั้มเรื่องของเอ่อ ไอตัว fan meeting เยอะมากๆเลยครับตอนนี้ก็กำลังทำเรื่องนี้กันอยู่แล้วก็จริงๆตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงรับสมัครงานครับเดี๋ยวเราติดตามกันได้ตอนนี้เดี๋ยวจะมีหลายๆตำแหน่งที่เราอยากจะได้คนที่อยากจะเข้ามาร่วมเอ่อทำตามเป้าหมายนี้ด้วยกัน
มีเล็งๆใครไว้ไหมคะ
ผมยังไม่มีเลยครับตอนนี้คือรอรอพี่ๆที่สนใจเข้ามามากๆเลยอยากจะนั่งอ่าน
ต่อไป
port ทุกคนเลยอยากรู้เหมือนกันว่าจะมีแบบใครที่จะเข้ามาเติมเต็มพวกเราได้อะไรเงี้ยจริงๆกำลังแบบอยู่ในช่วงหาคนมากๆเลย
อย่างเพื่อนๆล่ะไบร์ทแบบมีถามมีอะไรแบบนี้บ้างไหม
ครับ หมายถึงเพื่อนๆยังไงนะครับ
เพื่อนๆอ่ะมีถามแบบเอออยากจะมาร่วมงานกับค่ายไบร์ทอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ก็มีครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนผมรู้สึกว่าผมอยาก อยากจัดการของตัวเองให้ให้เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนเหมือนว่าถ้าเกิดทำกับเรา work อะไรเงี้ยเราก็น่าจะมั่นใจในการที่เราจะใช้ system นี้ดูแลคนอื่นเหมือนตอนนี้ผมก็ยังปรับให้กับตัวเองอยู่ครับ
ตอนนี้ก็คือดูแลของตัวเองของค่ายก่อน
ใช่ใช่ใช่เอาตอนนี้คือเอาตัวเองเป็นหลักก่อนใช่